ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายความว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย เด็กๆจ๋า เด็กๆร้องเพลงและทำท่าประกอบตามครูเปิ้ลอีกหนึ่งรอบนะคะ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายความว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูในวันที่สอง เรื่องที่สอง ธงชาติไทยและความหมายของแถบสีนะคะ เด็กๆจ๋า ทุกประเทศต้องมีธงชาติประจำชาติของตนเอง ประเทศเราก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีธงชาติประจำของเรา เราไปดูกันนะคะ ว่าธงชาติของเรามีลักษณะอย่างไรนะคะ นี่เลยค่ะ ธงชาติของเรา มีสามสีคือสีอะไรบ้างคะเด็กๆ สีแดง สีขาว และก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ และธงชาติไทยของเราก็มีทั้งหมดห้าแถบ นะคะ โดย แถบในสุดจะเป็นสีน้ำเงิน และก็ถัดออกมาด้านนอกก็จะเป็นสีขาวทั้งข้างบนและข้างล่าง ถัดออกมาอีกข้างนอกก็จะเป็นสีแดงทั้งข้างบนและข้างล่าง และเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า แถบสีน้ำเงิน จะมีความกว้างกว่าสีแดงและสีขาวเป็นสองเท่าเลยนะคะ แล้วเด็กๆเคยเห็นธงชาติไทยที่ไหนบ้างคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เราจะเห็นธงชาติไทยที่สถานที่ราชการต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เทศบาล ที่ว่าการอำเภอนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ในตอนเช้า เวลา แปดนาฬิกาตรงนะคะ เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียน เราจะได้ยินเพลงชาติไทยนะคะ เพลงชาติไทย แล้วเมื่อเราได้ยินเพลงชาติไทยเราต้องยืนตรง แล้วก็จะมีผู้นำไปเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาในตอนเช้า แปดนาฬิกานะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งในตอนเย็น เราก็จะได้ยินเสียงเพลงชาติไทยในตอนเย็นอีกนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง และเราก็จะมีการเชิญธงชาติไทยกลับมาอยู่ที่เดิมอย่างนี้ทุกวันนะคะ และเรามาดูความหมายของสีของธงชาติไทยทั้งสามสีกันนะคะ สีที่หนึ่ง สีแดง หมายถึงชาติ หมายถึงประเทศชาติของเราก็คือประเทศไทยนะคะ หมายถึงคนในชาติทุกคนเลยนะคะ สีที่สอง สีขาว หมายถึงอะไรคะ ศาสนานะคะ หมายถึงศาสนานะคะ ที่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีศาสนาหลายศาสนา เพราะว่าคนไทยเราไม่บังคับให้นับถือศาสนาใดนะคะ แล้วแต่จิตศรัทธาและความสนใจความต้องการนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ชาวไทยเราจะนับถือศาสนาพุทธนะคะ เป็นศาสนาที่คนนับถือมากที่สุดนะคะ ส่วนสีน้ำเงินก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยของเรา ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรัชกาลที่สิบนะคะ ซึ่งเรามีพระมหากษัตริย์ไทยแล้วทั้งหมด สิบ พระองค์นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ธงชาติไทยมีทั้งหมดสามสี สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และความหมายของแถบสีแล้วนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆร้องเพลง และทำท่าประกอบเพลงธงชาติไทยนะคะ อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้รับชมและรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกับคุณครูเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะสำหรับการบ้านของเรามีทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันคือนะคะอ่าแผ่นที่หนึ่งนะคะ การบ้านในเล่มร่องรอยหน้าที่สี่สิบสองนะคะ ให้เด็กๆต่อภาพธงชาติไทย โดยนำ ภาพในหมายเลขหนึ่งถึงเจ็ดมาเติมในภาพให้สมบูรณ์นะคะอ่าตัวอย่างเช่นอ่าช่องที่หนึ่งก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอ่ะเราก็ไปดูว่าภาพหมายเลขไหนนะคะตรงกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือหมายเลขอะไรคะเด็กๆ หมายเลขสี่ค่ะ เด็กๆก็นำเลขสี่มาเขียนให้ถูกต้องนะคะ หน้าที่สอง การบ้านเล่มร่องรอยหน้าที่สี่สิบสามนะคะ ให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องธงชาติไทยและบอกความหมายของสีต่างๆนะคะ เช่น สีแดงหมายถึงชาติ สีขาว ศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ แล้วให้เด็กๆกากบาททับภาพที่นำมาตอบนะคะ เป็นภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เช่นข้อหนึ่ง ธงชาติไทยจะอยู่สี่เหลี่ยมด้านบน สี่เหลี่ยมด้านล่าง สี่เหลี่ยมด้านบน สี่เหลี่ยมด้านล่าง ภาพต่อไปต้องเป็นภาพไหนคะ ระหว่างกอไก่กับขอไข่คะ อ่า ล่างและต้องบนนะคะ ก็คือกอไก่ เด็กๆก็กากบาททับกอไก่ ถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆลงมือทำการบ้านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ